แทแดนโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาทำกับข้าวกันเนาะเราก็จะเอาหน่อไม้ที่เราไปหามานะคะ มาทำกับข้าววันนี้จะมาทำเป็นอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะคะแต่รับรองว่าแซ่บเผ็ดแน่นอน แล้วก็จะทำกับข้าวอย่างอื่นกันด้วยนะคะ วันนี้ก็จะมี 3 เมนูเช้านี้6 โมงตื่นมาทำกับข้าว เพราะว่าไม่ได้ทำกับข้าวกินเองมาหลายวันละซื้อแต่ข้าวมันไก่ก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยกินทุกวันเลยเนาะโอเคค่ะทำกับข้าวกัน น้ำเดือดแล้วใส่ไส้ลงไปนะคะทุกคน ผักกาดดอง แล้วก็ปรุงรสได้เลยค่ะน้ำตาล อันนี้เราจะไม่ใส่เค็มนะทุกคนไม่ใส่เค็มเยอะเพราะว่าผักกาดดองอ่ะเขาจะออกเค็มอยู่แล้วเพราะว่าบ้านนอตโตะเนี่ยไม่ค่อยมีคนชอบกินเค็มกันน้ำปลาก็จะใส่แค่หน่อยเดียวก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวชิมก่อนแล้วก็ดูว่าต้องเพิ่มอะไรทีหลัง แค่นี้ก่อนพอแล้วก็เคี่ยวไปนะจ๊ะระหว่างที่รอนางเดือดเราก็ทำอย่างอื่นรอนะคะ เมนูต่อไปนะคะระหว่างที่รอนางเดือดนะคะเราก็จะทำไก่ต้มเห็ดหอมใส่ฟักอุ้ยอีเพชรปอกฟักให้หน่อย เนี่ยเราก็จะเห็ดหอมมาแช่น้ำแล้วก็บีบแบบเนี้ยแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปล้างมันก็จะฟูเนี่ยใส่เห็ดหอมเยอะมากเพราะนอตโตะชอบกินเขาเรียกฟักหรือเรียกแฟงว่าที่มันลูกใหญ่ๆอ่ะบ้านเราเรียกแฟงแล้วลูกใหญ่อ่ะใช่ไหมแต่จริงๆอ่ะเขาเรียกกันอีกอย่างนึงถ้าจำไม่ผิดอ่ะไก่นะคะเป็นปีกอย่างเงี้ยแล้วก็เอามาตัดถ้าเป็นแม่นอตโตะทำนะเขาก็จะตัดปลายปีกตรงเนี้ยออกแต่ทีเนี้ยนอตโตะชอบกินนอตโตะไม่ตัดนะคะ ตัดเป็น3ชิ้นนะคะ ปลายปีกเนี่ยฉันขอ ชอบกินมาก บางทีก็ตัดลำบากทำไมไม่สับอ่ะเนาะ สับดีกว่าต้องเจอมีดอิโต้ของฉันละ
Okay.
มีดคมมากใครที่จะใช้มีดบ้านนี้นะคะต้องระวังเพราะว่ามีดบ้านนี้คมมากแม่เป็นคนที่ถ้ามีดปื้นคือห้ามใช้กูจะไม่ใช้มีดปื้นอะไรแบบนี้แม่ยังไม่ตื่นนะคะ หรือว่าตื่นแล้วนั่งเล่นเกมก็ไม่รู้ หั่นไก่นะจ๊ะ เราก็ดูด้วยนะเผื่อมันมีแบบเศษขนเศษอะไรติดมาดึงออกให้หมดนะคะเพราะเดี๋ยวมันไปอยู่ในจานอาหารแล้วมันก็จะไม่น่ากินนะโอเคแล้วก็ล้างอีกรอบหนึ่ง ล้างก่อนนะทุกคน ได้แล้ว แล้วก็เห็ดหอมเอาล้างส่งก่อนนะจ๊ะ เห็ดหอมนี่กระมังใหญ่มากจะดูไก่นิดเดียว ไม่เน้นไก่นะจะเน้นเห็ดหอมกับฟักเนาะ ต้มผักกาดดองก็เดือดใหญ่แล้วนะทุกคน โอ้ยไอขึ้นกล้องเลย คนได้นะ แต่ถ้าปิดแก๊สแล้วอย่าไปคนนะ เดี๋ยวมันบูดง่าย ถ้าเดือดเดือดอยู่อย่างเงี้ยคนได้ แต่ถ้าเป็นพวกเนื้อปลาเนื้ออะไรอย่างเงี้ยอย่าไปคนนะ เดี๋ยวมันจะเหม็นคาวแล้วก็แหลก ชิมก่อนจ้า จืดสนิท เพราะว่าล้างผักกาดดองหลายรอบแล้วเนาะ ตำเครื่องต้มไก่ต่อนะจ๊ะ ต้มไก่เราจะใส่อันนี้ด้วย มะนาวดองชอบมาก เครื่องต้มไก่ก็จะมีพริกไทยนะจ๊ะ พริกไทยแบบเม็ดๆ ใส่ลงไป เบาๆไปก่อนนะจ๊ะ ค่อยๆก่อนนะ ถ้าตำแรงๆเลยแล้วเดี๋ยวมันก็กระเด็นออกจากครกหมดนะ หมุนๆเอาก่อน แหลกแล้วใส่กระเทียมนะจ๊ะ ที่จริงจะใส่เป็นกระเทียมหัวใหญ่เนาะ กระเทียมหัวใหญ่หมดใส่เป็นกระเทียมไทยนะคะ ใส่ไป กระเทียมหัวใหญ่ก็เบาๆ แล้วก็ตำจ้า โอเค แหลกแล้วพักไว้ก่อน ต่อไป ตักน้ำใส่หม้อนะคะ เตรียมตั้งน้ำ 2 ขันครึ่ง 3 ขัน พอน้ำเริ่มเดือด เริ่มร้อนจัดแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ไก่ลงไป ใส่ไก่ลงไปนะคะ แล้วก็รอมันเดือดอีกรอบนึงค่ะ ตักฟองทิ้งนะคะทุกคนแบบเนี้ย รอให้ฟองเขาออกจนหมดนะคะ ตักฟองเสร็จแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ใส่เครื่องที่เราโขลกนะคะ ลงไป กระเทียมกับพริกไทย ใส่ไปเลยจ้า ใส่อันนี้นางเอกนะคะ ที่เราชอบ เทน้ำไปหน่อย แล้วก็นี่ค่ะ หยิบลูกมาเลย ใส่ทั้งลูก ลูกเดียวพอ อีฟองๆที่ลอยขึ้นมาที่หลังเนี่ยคืออันนี้นะ พวกกระเทียมพริกไทยนะ เครื่องของมันนะ เห็ดหอม เห็ดหอมก็บีบน้ำให้หมด แล้วก็ใส่ ปรุงรสจ้า น้ำตาล แล้วก็รสดี อันนี้มันไม่ค่อยออก รสดีหน่อยนึง ผงนัวนิดเดียวพอ ซีอิ๊วขาวค่ะ นี่ ใส่ไป แล้วก็ใส่ฟักนะคะ อ่ะแม่อย่างเงี้ยเขาเรียกฟักหรือแฟงเนี่ยเขาเรียกฟักใช่ป่ะ เนี่ยใส่ไปเพราะว่ามันจะสุกยากแล้วก็ใส่ไปก่อนเลย อันนี้อีเพชรหั่นชิ้นเล็กไปหน่อยที่จริงต้องหั่นแบบชิ้นใหญ่ๆเนาะ แล้วก็เลือกชิ้นใหญ่ๆใส่ลงไป ชิ้นเล็กแล้วก็เดี๋ยวเอาไปเรียงใส่กุ้ง โอ้ยกระเด็น ใส่ไปจ้า ต่อไปเราก็ทำเมนูต่อไปนะจ๊ะ ระหว่างรอต้มไก่เดือด อันนี้หน่อไม้เนี่ยนางเอกที่เราไปหามาเนาะในคลิปที่เราไปหามาเมื่อวาน แล้วก็ต้มไว้ละ แล้วก็จะแกงเนื้อนะคะ ใส่หน่อไม้ ใครเคยกินบ้าง แกงเผ็ดเนื้อใส่หน่อไม้ แล้วจะสับอย่างนี้นะ ชอบสับ ให้เป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็หั่นค่ะ หั่นแบบนี้ ชิ้นนี้คือไม่ต้องเท่ากันนะทุกคนได้แล้วเห็นไหม อันนี้หามาได้ทั้งหมดกี่หน่อนะวันนั้นนะแม่13 10ฝหน่อเนาะ10ฝหน่อแล้วก็แบ่งมาแกงแล้วเดี๋ยวที่เหลือเราก็ไปจิ้มน้ำพริกปลาร้าน้ำพริกปลาร้าเนี่ยเป็นน้ำพริกปลาร้าของร้านเจเปียสั่งร้านเจเปียตำนมระเบิดมากินนะอร่อยมากคือสั่งนางอะแต่นางไม่เอาตังค์แม่ค้าด้วยกันนะคะเจเปียเป็นคนที่น่ารักอีกคนนึงใส่หน่อไม้เยอะๆเนาะชอบ เวลาแม่แกงแม่ชอบใส่อันนั้นอะอะไร มะเขือพวงหน่อสับปะรดนอตโตะไม่ค่อยชอบนะคะนอตโตะชอบใส่หน่อไม้นอตโตะไม่ชอบกินมะเขือนี่โอเคเท่านี้พอจ้าได้หน่อไม้แล้วหนึ่งชามใหญ่ๆเลย ต่อไปเป็นเนื้อนะคะ เนื้อยังแข็งอยู่เลยเราซื้อมาใส่ตู้ฟิตไว้นานแล้ว ว้ายกล้องล้ม โอเคค่ะใส่เนื้อแค่นี้พอ พริกไทยสด พี่สาวเก็บไว้ให้นานละ เอามาตัดเป็นอย่างนี้นะ โอเคแค่นี้พอค่ะ เราจะทำพริกแกงนะคะเลือกพริกขี้หนูสดๆเม็ด สวยๆ ใส่ลงไปเพิ่มความเผ็ดนะคะ โอเค แล้วก็น้ำพริกแกง น้ำพริกแกงอันนี้เราโตะใช้เป็นน้ำพริกแกงป่านะซื้อมาจากแถวๆน้ำตกผิวนะ น้ำพริกแกงป่าแสนตุ้งนี่แบรนด์นี้อร่อย เนี่ย แล้วก็น้ำพริกแกงจ้า โอเคแล้วก็ตำค่ะ ตำจนฝ่าพริกขี้หนูจะแหลกนะ แล้วก็จะใส่กะปิลงไป นาโตะชอบใส่ใครใส่หรือไม่ใส่ไม่รู้นะแต่ถ้าเราใส่กะปิลงไปในเครื่องแกงด้วยแล้วมันจะแบบเข้มข้นขึ้นอ่ะ แล้วก็ตำค่ะจนส่วนผสมทุกอย่างจะเข้ากัน โอเค หอมมากโอเคค่ะไปแกงกันทุกคน ตั้งกระทะให้ร้อนนะจ๊ะกระทะเริ่มร้อนก็ใส่น้ำมันนิดเดียวอย่าใส่เยอะนะ นิดเดียวพอให้มันร้อนๆนะทุกคนถ้ายิ่งร้อนมันก็ยิ่งไม่ค่อยติดกระทะนะร้อนแล้วก็ใส่เนื้อจ้า ผัดไปเรื่อยๆค่ะผัดจนกว่าป้าข้างบ้านจะด่านะคะ โอ้ยฉุนมากพอก้นกระทะเริ่มแห้งนะคะเริ่มไหม้ๆหน่อยๆแล้วก็เติมน้ำที่อยู่ในครกเนี่ยลงไปโอ้ยฉุนมากอ่ะรอเขาแห้งนะคะ พอเขาเริ่มแห้งแล้วเห็นไหมเหยาะน้ำปลาจ้ะ ไอ้ผงรสดี น้ำตาลเราไม่ใส่นะคะแกงเผ็ด หน่อไม้ค่ะ แล้วก็ทำไว้อย่างนี้โอ้ยน้ำมูกไหลเลยทุกคนค่อยๆเติมน้ำไปนะคะใส่ไปรอบๆ โอ้ยน้ำมูกไหลเลยค่ะอันนี้ก็คือเราจะได้รู้นะว่าเรายังไม่เป็นโควิด <laughs> เรายังฉุนน้ำพริกแกงอยู่รอเดือดจ้า เมื่อกี้เราแอบเติมน้ำไปหน่อยนึงนะมันแห้งไปพอเราเคี่ยวแล้วมันก็แห้งหอมมากทุกคนอยากให้กล้องได้กลิ่นจังเลยอะหลังจากที่เขาเดือดนะคะเราก็พลิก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 ให้เขาสุกทั่วๆโอเคค่ะทุกคนนี่ ใบมะกรูดใส่ใบมะกรูดเยอะๆอร่อยเคี้ยวโดนแล้วหอมดี ฉีกใส่ไปเลย หอมเดี๋ยวชิมก่อนหน่อยนึงดีกว่า อร่อย กำลังดีไม่ต้องปรุงอะไรแล้วพริกไทยเม็ดจ้า พริกไทยสดแล้วก็ปิดแก๊สได้เลย โอเคเดี๋ยวเราตักกับข้าวยกสำรับกันดีกว่า โอเคค่ะตักต้มต่อ ผักกาดดองนะคะใส่ไส้หมู จ่อเดี๋ยวมันเป็นไอป่ะ แกงเผ็ดๆแล้วสดน้ำร้อนๆเนาะโอเคค่ะแล้วก็ต่อไป ไก่ต้มค่ะ ไก่ต้มเห็ดหอม ใส่ฟักด้วยใครชอบกินส่วนไหนของไก่คะเห็ดหอมด้วยเยอะๆตูดฉันก็ชอบ จึ้งมากโอเคค่ะ กินข้าว วันนี้กับข้าว3อย่างนะคะไม่พอนางจะให้ไปทอดปลาอีกงงมากอ้าวอีนี่ห่อขึ้นมาอยู่ข้างบนนี้ทำไมเนี่ย
ไม่อยากเข้ากล่อง
กินข้าวค่ะ กินอะไรก่อนเดียวอร่อยป่ะแม่จกตาอีกแล้ว โอ้โหนี่ขนาดหั่นแล้วนะเนี่ย ไส้เปื่อยดีกว่า
แกงอะไร
แกงจ้ะไม่ใช่ต้มหวาน คลุกกับข้าวร้อนๆ อร่อยไม่เห็นเผ็ดเลยอีเต้บอกเผ็ดปะ ฝนไม่ตกเดี๋ยวไปตกปลากันนะ กินข้าวก่อนนะทุกคนถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ กดแชร์ให้ด้วยขอบคุณ FC ก่อนบอกมาดูกันเยอะๆบอกอย่ากดข้ามโฆษณานะ บอกเลย เอา <laughs> ดูคลิปเยอะๆแล้วกดแชร์ให้น๊อตโตะด้วยนะคะเดี๋ยวทำคลิปกับข้าวทำคลิปหลายๆอย่างให้ดูเรื่อยๆนะคะไม่เบื่อเดี๋ยวจะไปตกปลากันอีกแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายก่อนแม่ บ๊ายบาย ตกปลากันนะจ๊ะ มากับรถคู่ใจเหมือนเดิมรถหากับข้าว สี่ล้อคู่ใจนะคะ นู่นเห็นไหมวัด อยู่บนเขา อันนี้คือหลังบ้านของเรา แล้วเราก็มองอย่างอื่นไม่มองทางแล้วเดี๋ยวเราก็จะตกบ่อนะคะ บุกป่าไปเลยจ้า เห็นไหมที่ตกปลาของเรา ไม่ลงอ่ะ
ลงไม่ได้
<laughs> ทำไมมึงไม่ลง
ลงก่อน
โอเค ตัวใหญ่กับตัวใหญ่นะคะ อ่ะ เดี๋ยวจะลองแบบอันนี้เห็นไหมเหยื่อเนี่ยทุ่นสีขาวๆเห็นไหม เดี๋ยวจะลองหย่อนแบบใกล้ๆให้ดูนะว่าปลามันจะมากินไหม อันนี้ก็ใกล้เกินไปปะ นี่พื้น เอา อุ้ยอย่าบอกว่ามันกินจริงๆอ่ะ โอ๊ย เหยื่อหมดเลยงงมากไม่ตั้งกล้องปลาก็ไม่กินเบ็ดนะคะทุกคน พอเวลาไม่ถ่ายปลาก็ไม่กินงงมากเหวี่ยงแล้วเหวี่ยงอีก หรือว่าปลาบ่อนี้ชอบออกกล้องคะปลาลูคิวอ่ะ อุ้ยได้จริงๆด้วยมึง ได้อีกแล้ว <laughs> เอ้า กูว่าจริงแล้วแหละ <laughs> เฮ้ออีเต้ตกตา นะเอาอีกแล้ว ได้อีกแล้ววะ ปลากินแต่ของอีเต้อะงงมากตอนแรกกินแต่ของฉันตอนนี้กินแต่ของอีเต้ละ ทำปลาเค็ม จะได้ทำหรือเปล่าแดดไม่มีเลยพายุเข้า ทุกคนวันนี้เรามาตกปลากันนะคะอันนี้เสียงอาจจะเบาหน่อยนะถ่ายกับโทรศัพท์ไม่ได้เอากล้องมาช่วยคันเบ็ดได้ก็มาตกปลาหากับข้าวเลยครับฝนก็ตกงงมาก นี่ปลาหมอเทศได้ขนาดนี้แล้ว ตกกับกุ้งนะคะฝนก็ตกนี่บ่อของเราเอง ทุกคนสนุกนะเนี่ยช่วงโควิดเราไม่มีอะไรทำก็มาตกปลาหากับข้าวกันนะคะเหมือนเก็บตัวอยู่อย่างเงี้ยไม่ได้กักตัวนะคะเราเก็บตัวหย่อนหลุมเดียวว้ายพอหย่อนไปปลากระตอดเลยงงมาก อุ้ยจมไปแล้วจมไปแล้วอุ้ยได้อีกแล้ววะอุ้ยงง 4 ตัวแล้ว <laughs> อ้ายไม่เข้ากระป๋องว้ายจะลงบ่อยอีกแล้วพอเรากรีดหมาก็เห่า โอเคนี่ดูตัวใหญ่มากอ้วนมากนะคะเพราะว่าเราให้หัวกุ้งที่เราปอกมาที่เราไปทำยำเนาะเราก็เอามาสาดให้ปลากินแล้วเราก็เอาปลาไปกินอีกทีนึงกับข้าวของเรานะคะทุกคนจะกลับบ้านค่ะฝนก็เริ่มตกหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วเก็บเบ็ดกันแล้วค่ะ โอเค ว้าวเก้าอี้ติด นี่เดี๋ยวจะให้ดูทางบ่อเรานะคะแทบจะไม่มีทางเดิน ต้องลุยป่ามานะคะ โอเค เดี๋ยวเขาลงจอดรถนะคะ